ครับคลิปนี้เป็นคลิปตอนที่ สอง นะฮะ จะพูดถึงการจัดการไฟล์ Database ของ Microsoft Access ชนิดที่ไม่ฝังตัวเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Visual Basic นะครับ เราจะสร้างเป็น Structure File ไว้ในแอปพลิเคชันของเรานะฮะและให้ผู้ใช้นี้เข้าไปเลือก ไปเลือกไฟล์ ไฟล์อื่นที่เป็น Data คนละชนิดกันนะฮะแต่มี Structure เดียวกันครับ เริ่มโดยสร้างโปรเจกต์ใหม่ สร้าง Windows Form นะครับ เหมือนเดิมครับสร้างตัว Form แล้วเราก็เรียก Data Source เข้ามานะครับ เราจะเรียกเฉพาะ Structure เข้ามานะครับ ใช้ Database เลือก Database นะครับ เลือก Microsoft Access เหมือนกันนะครับ Microsoft Access นะครับ เลือก Database File ที่เป็น Structure อย่างเดียวของผมก็จะมีชื่อว่า Name นะครับ ลอง Test Connection ดู โอเคครับ โอเค เลือก next เหมือนเดิมครับ เราไม่เอา Database ฝังในแอปพลิเคชันเราใช้ link เลือก table table ที่เรามีก็จะเป็น table ชื่อ tbl name นะครับนะฮะ tbl name นะครับ ต่อไปเราก็เอา data grid view เข้ามาในฟอร์มเรานะครับ เข้าในฟอร์มเรานะครับ เลือก database เลือก table ครับ table ก็อยู่ในโปรเจกต์ data source ของเราที่เราฝังใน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 โปรเจกต์เรานะครับ ชื่อว่า tbl name นะครับ โอเค เราลองเรียกดูนะครับ run ดู มันก็จะเป็น grid ซึ่งเป็น Data ที่ไม่มี เป็นไฟล์ที่ไม่มี Data มีเฉพาะ structure อย่างเดียวครับอ่าครับเห็นไหมครับ ไม่มี Data ตอนนี้เราก็จะเอา Data เข้ามาครับ ตัวที่จะ link Data มาก็คือ tbl name table adapter นะฮะ เป็น connect มันเชื่อมด้วย connection นะฮะ กับไฟล์ที่มีเฉพาะ structure ตอนนี้เราจะเอาไฟล์ที่มี Data เข้ามา เราก็จะต้องสร้าง connection ใหม่ขึ้นมานะครับ เราไปที่ form form load นะครับ เพิ่มอีกแถวหนึ่งสร้าง connection ใหม่ขึ้นมานะครับ dim con srs string connection string นะครับ อันนี้กับไฟล์ใหม่เป็นยังไงเราก็คือ connection string มันจะยาวอยู่เราจำไม่ได้ เราก็ให้เครื่องมันช่วยเรานะครับ เราก็ติดต่อเหมือนกับเหมือนกับว่าเราจะเลือก dataset ใหม่ครับ เหมือนเมื่อกี้นี่เลยครับ แต่ database name เราก็เลือกเป็นไฟล์ที่เรามีข้อมูลอยู่ อันนี้ของผมคือ name test นะครับ test connection ดูโอเคใช้ได้ครับ connection string เราก็คลิกมันก็จะออกมาเป็น connection string ซึ่งเราไม่ต้องจำนะครับ เราก็ปาดออกไปครับลอกมาครับ แล้วก็ไม่เอาเหมือนเดิมครับ เสร็จเลือก table ครับ จริงไม่เกี่ยวแล้ว เราต้อง cancel ออกไปครับ แล้วเราก็เมื่อกี้ที่เรา copy เอาไว้เราก็ paste เข้ามาครับโอเค เสร็จแล้วฮะเราก็ได้ connection string มา ตอนนี้เราก็ใช้คำสั่ง เมื่อกี้ที่ที่ที่ผมบอกเมื่อกี้มี table adapter ที่มันสร้างอัตโนมัตินะครับ จุด connection dot connection string เท่ากับ ที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมานะครับ เรียบร้อย ลองรันดูครับ แค่นี้เองครับนะ Data มาแล้วครับแต่ในความเป็นจริงนี่เราก็จะลำบากในการเรียก Data เหมือนกันนะครับ เราจะต้องมีมีมี control อื่นที่จะบอกชื่อไฟล์ตำแหน่งไฟล์ที่จะเรียกไฟล์นี้เข้ามา เดี๋ยวจะพูดถึงในตอนต่อไปนะครับ